มาดูเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้กันนะคะผู้ก่อเหตุได้ใช้อาวุธสงครามกราดยิงชุดกองช่างหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 49 ขณะที่บรรจุทรายใส่กระสอบให้กับชาวบ้านสำหรับรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมระลอกใหม่ในพื้นที่ตำบลจะแนะจังหวัดนราธิวาสค่ะก็เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ2นายโดยในจำนวนนี้อาการสาหัส1นายค่ะ อาสาสมัครทหารพรานวุฒิชัยไทยประดิษฐ์ที่อยู่ในสภาพได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกยิงที่บริเวณหัวไหล่และมุมปากขวา กับอาสาสมัครทหารพรานจักรพงศ์ฤทธิรุทธกุลที่ถูกยิงบริเวณแขนซ้ายบาดเจ็บเล็กน้อยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจะแนะหลังจากทั้งสองนายซึ่งสังกัดชุดช่างหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 49 ถูกผู้ก่อเหตุที่ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะ2คันรวม4คนใช้อาวุธสงครามกราดยิงขณะที่บรรจุทรายใส่กระสอบร่วมกับเพื่อนทหารพรานรวม5นายบริเวณริมคลองหัวสะพานบ้านมนังกาแยงหมู่ที่3ตำบลจะแนะจังหวัดนราธิวาสเพื่อเตรียมไว้ให้กับชาวบ้านในการรับมือสถานการณ์น้ำท่วมระลอกใหม่ก่อนที่ผู้ก่อเหตุทั้งหมดนั้นจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปตามเส้นทางบ้านสโกหมู่ที่5ตำบลจะแนะค่ะ ล่าสุดหน่วยงานด้านความมั่นคงได้ทำการปิดกั้นเส้นทางบริเวณดังกล่าวเอาไว้แล้วเพื่อรอให้ชุดเก็บกู้ระเบิดและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนั้นเข้าเก็บหาหลักฐานเพื่อขยายหากลุ่มผู้ก่อเหตุค่ะซึ่งเบื้องต้นก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแนวร่วมผู้ก่อความไม่สงบที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่อำเภอจะแนะและพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ